อู้เป็นตาแสบแห้งครับ วันนี้กี้ใช้เป็นขนมจีนเส้นเล็กๆแบบข้าวปุ้นซาวจริงๆเลยนะครับทุกคนนี่แบบนครพนมเลยเส้นเล็กๆน้ำปลาร้าที่ซาวนะครับใส่ปลาร้ากะปินะครับใส่น้ำเปล่านะครับทุกคนปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับทุกคนนี่รสดีด้วยก็ได้ น่ากินแล้วแค่นี้หลังจากนั้นโรยเครื่องหอมของเราเครื่องเหม็นก็ได้นะครับเออชะอมถั่วฝักยาวกระถินสตอพริกอะไรต่างๆลงไปกระหล่ำลวกลงไปด้วยครับทุกคนโรยพริกป่น กระถิน นี่เลย ข้าวปุ้นซาวของเราครับ ไปไปกินกันครับทุกคน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะครับใส่กุ้งสุกครับทุกคนวันนี้ใช้เส้นแบบเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับมาเด้อครับมาเด้อข้าวปุ้นซาวมือนี่อู้เป็นตาแสบแห้งครับแบบว่าพริกแบบหล่นๆเลยเป็นเส้นเล็กๆนะครับทุกคนวันนี้มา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 จวดๆเลยนะครับ ขอซดน้ำก่อนอืม อืม อร่อยมาก เผ็ดแล้วทุกคนเพราะว่ากี้ใส่พริกลงไปเยอะละไม่เติมเพิ่มละทีแรกว่าจะเติมเพิ่มครับ อืม อืม กินกับผักกันจอง โรยกระถินเพิ่มหน่อย อืม วันนี้ได้ผักหนามมากินด้วยครับ แม่ค้าบอกผักหนามไม่เคยกิน ขมๆนิดนึง คล้ายๆกระเฉดครับอืม อืม อร่อย แซ่บแห้ง กับกุ้งวันนี้ อืม อร่อยมาก อ่าไปเอาแคบหมูมากินเพิ่มครับทุกคนมันจะได้แบบว่าเข้ากัน อืม ทั้งแคบหมูทั้งกุ้ง อยากกินอะไรก็กินไปเลย <laughs> อืม แบบเส้นเล็กๆแบบนี้ก็อร่อยดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขนมจีนซาวน้ำของ นครพนมเขาก็จะใช้เส้นเล็กๆแบบเนี้ย มีคนมาคอมเมนต์กี้เยอะว่า มันต้องเป็นเส้นเล็กๆนะถ้าเป็นซาวน้ำอะไรเงี้ยครับอืม ผักกันจองถ้าไม่ลวกจะมีความขม มากกว่าหน่อยครับ แต่กี้ว่าพวกผักที่มีความขมอ่ะมันจะทำให้ชูรสชาติอาหารที่แบบเรากินตามไปมันจะมีความหวานที่ปลายปลายลิ้นครับ คือกี้เพิ่งกลับมาเที่ยวจากกลับมาจากเที่ยวมาเลครับแล้วอยากกินปลาร้ามาก ขนาดไปแค่สี่ห้าวัน เหมือนกินเส้นหมี่เลยครับทุกคน โอ้ โอ้ พริกขึ้นจมูก กินง่ายครับเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย แต่มันก็จะไม่ค่อยดึบๆเท่าเส้นใหญ่นะ อู้ เด้งไปโดนใครป่ะครับ แต่จริงๆซาวน้ำจริงๆเขาก็จะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรเข้าไปเนาะทุกคนเนาะ อืม น้ำมันไม่ได้เค็มขนาดนั้นทุกคนเป็นแบบ น้ำปลาร้าเจือจางนะครับ โคเลโคเลอีกสักนิดนึงครับทุกคนอืม อร่อยมาก แต่ก่อนกี้กินไม่เป็นเลยนะครับมากินเป็นตอนโตๆนี่แหละ แต่ก่อนก็จะกินแค่แบบ น้ำยากะทิน้ำยาป่า อืม กุ้งหวานมาก เหลือเป็นเส้นเล็กๆกินกับผักก็อร่อยทุกคน กันจองที่ลวกมาหมดเลยชอบมาก จริงๆเป็นคนชอบเล็มนะครับ <laughs> บางทีนะปิดคลิปไปแล้วกี้ก็ไปนั่งเล็มพวกที่แบบเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอร่อย อืม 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 <laughs> การให้เอาเปลือกกุ้งลงไปลวกมันก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคนระหว่างเราปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยเอาไปลวก มันจะมีความหอมของเปลือกกุ้ง อืม อืม ไปครับทุกคนเดี๋ยวกี้จะขออนุญาต เป็นเล็ม เก็บรายละเอียดต่อนิดนึงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับสวัสดีครับทุก